สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผู้ใหญ่บ้านจัดการอาจารย์ปู่วันนี้มาพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกหนึ่งแมตช์ครับ เป็นยังไงครับกระดานที่หนึ่งเลยครับผู้ใหญ่บ้านมาอีกแล้วผู้นำชุมชน ถนัดมากครับเล่นหมากฮอสขั้นเทพวันนี้ขอประลองกับอาจารย์ปู่อีกครั้งนะครับ จะจัดการอาจารย์ปู่ได้สักกี่กระดานวันนี้เล่น4กระดานครับใช้เวลาประมาณ8นาทีเศษ นี่แล้วก็กระดานที่หนึ่งนี้ก็ เริ่มแล้วนะครับเริ่มปฏิบัติการ เล่นได้สวยครับ อาจารย์ปู่ก็เปิดให้กิน อาจารย์ปู่เข้ามาอย่างนี้ก็เข้าทางกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เข้าทางให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านก็ จัดการฆ่าฮอตอาจารย์ปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ผู้ใหญ่บ้านจะเข้าฮอตเป็นตัวที่สองแล้ว เข้าฮอตตัวที่สองได้ก็ จัดการหมากฮอตขั้นเทพจัดการหมากฮอตของอาจารย์ ปู่เนี่ยครับจัดการแล้วนะครับ โอ้ให้กินฟรีอย่างนี้ก็ เข้าทางนะครับไปกินฟรีอีกนะครับ เส้นมากเส้นจนหมด หมดครับเส้นจนหมด หมดกระดานแล้วครับ เรียบร้อยนะครับผู้ใหญ่บ้านขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สอง ง่ายได้นะครับกระดานที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับเรียกว่าจับทางได้ รู้ทางรู้แก้วรู้แนวของ อาจารย์ปู่ได้ กระดานที่สองนี่จะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่สองนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สำหรับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ต้องเดินให้กินก่อนนะครับเพื่อแก้ปัญหา กับกินไปแล้วสองก็จะเข้าฮอต แต่สำคัญคือหมากเรือน้อยกว่า อาจารย์ปู่ก็คงจะจัดการฆ่าฮอต เนี่ยครับฆ่าฮอตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเหลือหมากเท่ากัน สูสีครับใครเข้าฮอตได้ก่อนก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรกระดานนี้นะครับ ต่างคนต่างก็จะเข้าฮอตแล้วเข้าฮอตเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับ ครับ ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันครับ มาชมกระดานที่3เลยครับ กระดานที่3กระดานที่2นั้นเสมอกัน ทำอะไรกันไม่ได้ กระดานที่3นี้ จับทิศทางดีนะครับ นี่นะครับ ผู้ใหญ่บ้าน อาจารย์ปู่ยังเดินหมาก เหมือนเดิมอีกนะครับอย่างนี้ มีโอกาสเส้นอีกนะครับ เส้นไม่ยิน แล้วก็ ไล่ที่เข้าฮอต โอ้โหอย่างนี้ก็ ลำบากนะอาจารย์ปู่ลำบากแน่ นี่ครับ เข้าฮอตเป็นตัวที่2อีกแล้วนะครับ คราวนี้ได้เปรียบ มากมายเลย สำหรับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับได้เปรียบมากมาย จัดการฆ่าฮอต มาอย่างนี้อีกแล้วนะครับ สกัด สกัดแล้วครับ อาจารย์ปู่เส้น เส้นแล้วก็ต้องเส้นอีกนะ เส้นอีกครับ ยังจะเส้นอีกโอ้โหก็หมดแล้วครับ อย่างนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้าน หนีเห่าไป 2-0 ครับ ด่านที่4กระดานสุดท้าย วันนี้ ผู้ใหญ่บ้านนะฮะจัดการทุกทิศทุกทาง ไม่โดนกับดัก อาจารย์ปู่ก็จะ มาทำกับดัก ทำไหม นี่แล้วครับมาทำกับดัก ดีแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมให้ กินฟรีแล้วครับ คราวนี้ อาจารย์ปู่ถูกเล่นงานอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โยนให้กิน นะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับขนาดนี้นะครับกระดานสุดท้ายนี้ก็ อาจารย์ปู่ลำบากอีกครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจมหาเก้านะครับ เล่นง่ายๆเล่นหมากฮอสถ้าเล่นเป็นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านมาหลายครั้งหลายคราวฝึกซ้อมหลายที ก็เล่นได้แพรวๆ นี่ครับ ครับก็ เดินอย่างระมัดระวังอยู่แล้ว อาจารย์ปู่ที่จะดักกินยังไงก็ดักไม่ได้นะครับกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบไป ในช่วงนี้ได้เปรียบหมากแต่เสียเปรียบลูกเกมอาจารย์ปู่นะครับ ลูกเกมเสียเปรียบอักโขเลย กินยังไงก็ได้หมดครับ ลงมานี้ก็กินตัวนี้ โอ้โหครับเรียบร้อยแล้วนะครับจบเกม ผู้ใหญ่บ้านชนะขาดลอย 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ